สำหรับคนที่ใช้ Mazda 2 Diesel อยู่แล้วมีอาการหัวฉีดดังนะครับ ช่วงเราเติมคันเร่งหรือช่วงเราเร่งออกตัว หรือเวลายกคันเร่งแล้วจะเติมคันเร่งใหม่มีเสียงดังแก๊กๆเนี่ย อันเนี้ยมันเกิดจากตัวเสียงหัวฉีดของรถนะครับ มันดังบางทีเนี่ยรถใช้มาประมาณ 200,000 โล 300,000 โลนะครับ เราไม่เคยเรียนรู้ค่าการฉีดของมันเลยนะครับ Mazda 2 Diesel เนี่ยจริงๆเนี่ยหัวฉีด 4 หัวเนี่ยจะมีค่าการชดเชยการฉีดแต่ละหัวที่แตกต่างกัน พอรถใช้ไปสักพักนะครับ หัวฉีดเริ่มมีอาการสึกหรอ หรือรถไปใช้ไม่นานๆเนี่ยหัวฉีดสึกหรอเข็มรูต่างๆเนี่ยมันไม่เหมือนหัวฉีดใหม่นะครับ บางทีเนี่ยเราอาจจะเจอปัญหาเวลาเราเร่งแล้วมีเสียงดังแก๊ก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 เบาๆนะครับหรือเวลายกคันเร่งแล้วจะเติมคันเร่งใหม่มีเสียงดังแก๊กแก๊กแก๊กเบาๆเนี่ยอันนี้มาจากค่าการฉีดที่มันผิดเพี้ยนไป ซึ่งอันนี้ปัญหาเนี้ยสามารถแก้ไขได้โดยการ calibrate หัวฉีดนะครับ การ calibrate หัวฉีดในรถ Mazda 2 Diesel หรือการ learning เนี่ยก็สามารถทำได้นะครับและจริงๆเนี่ยถ้าเกิดมันเริ่มดังเบาๆเนี่ยอันนี้เราควร calibrate หรือ learning นะครับเพื่อให้ค่าการฉีดทั้ง 4 หัวเนี่ยมันปรับจูนเข้าหากันและช่วงรอบเดินเบารอบเติมคันเร่งเนี่ยเสียงดังแก๊กๆเนี่ยจะหายไปนะครับ ซึ่งการ learning หัวฉีดนะครับมันก็จะมีเทคนิคที่แตกต่างกันไป เพราะว่าบางทีเนี่ยรถที่วิ่งมาเยอะนะครับ ค่าการฉีดเนี่ยมันเยอะกว่ารถที่เป็น standard เดิมๆจากโรงงานค่อนข้างเยอะ ก็อาจจะต้องมีการปรับจูนนะครับ เพื่อหลอกค่าหัวฉีดให้สามารถ learning หรือเรียนรู้ calibrate ผ่านนะครับก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละอู่ แต่ถ้าอย่างที่ร้านเนี่ยมาทำเนี่ยก็คือเราจะมีการปรับจูนก่อนที่จะ learning เพื่อให้มันมีโอกาสที่จะ learning ผ่านมากที่สุด เพราะว่าหัวฉีดเนี่ยถ้ามันสึกหรอเยอะมันก็มีโอกาสที่จะ learning ไม่ผ่านนะครับ แต่ข้อดีของการที่เราปรับจูนได้เนี่ยเราสามารถปรับจูนหลอกค่ามันก่อนที่จะ learn ได้เพื่อให้การ calibrate เนี่ยมันเป็นไปได้อย่างสมบูรณ์นะครับ ส่วนเรื่องของการ calibrate เนี่ยมันจะใช้ซอฟต์แวร์เข้าไปนะครับ แล้วตั้ง calibrate ค่าหัวฉีด การ calibrate ค่าเนี่ยตัวเครื่องยนต์นะครับ มันก็จะเร่งเองนะครับ ตามค่าที่มันต้องการ calibrate หรือจุดที่มันมีปัญหาอยู่ มันจะมีทั้งการแบบที่ว่าเร่งช้านะครับ แล้วก็เร่งขึ้นลงนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งเนี่ย อันนี้มันจะต้องใช้ซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมเข้าไป calibrate ค่านะครับ เวลาการ calibrate ครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะครับ แต่ถ้าเกิด calibrate แล้วไม่ผ่าน อันนี้ก็คือเราจะต้องมาปรับจูนหาค่าหัวฉีด แล้วก็ลอง calibrate ใหม่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะผ่านนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละร้าน แต่ว่าการ calibrate หรือการ learning หัวฉีดเนี่ย ก็จะแก้อาการที่ว่าหัวฉีดมันดังแก๊กแก๊กแก๊กเวลาเราเติมคันเร่งได้ ถ้าใครมีอาการนี้อยู่หรือว่ามาด้า2นะครับที่วิ่งมาเยอะแล้วประมาณ 300,000 โลมีอาการนี้อยู่ก็ลองดูคลิปนี้นะครับ อาจจะเป็นประโยชน์แล้วก็ลองแก้ไขกันดูได้นะครับ อย่างลูกค้าคันนี้นะครับ ก็วิ่งไป 310,000 กิโลแล้ว หัวฉีดเริ่มมีเสียงดังก็เข้ามาปรับจูนแล้วก็ calibrate learning ค่าหัวฉีด เมื่อกี้ก็ learning ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองดูคลิปนี้ดูนะครับ แล้วก็ติดต่อเข้ามาทางร้านได้นะครับ 0873562202 นะครับ หรือว่า Line นะครับ สัญลักษณ์แอดแล้วตามด้วย FEELIQ นะครับ Feeliq Motorsport ครับ โอเคครับ วันนี้ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ